คุณผู้ชมเชื่อเรื่องกรรมตามสนองไหมครับ หลายครั้งที่เราเห็นเพื่อนบ้านมีท่าทีแข็งกร้าวกับเรา สร้างดราม่าต่างๆ นานา แล้วเราก็อดคิดไม่ได้ว่าทำแบบนี้แล้วจะได้อะไรขึ้นมา วันนี้ผมมีคำตอบที่ชัดเจนที่สุดมาให้ครับ เพราะทุกการกระทำมันมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ และตอนนี้ดูเหมือนว่าใบแจ้งหนี้กำลังถูกส่งไปถึงเศรษฐกิจของกัมพูชาเต็มๆเลยครับ เรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้มันอาจจะใหญ่กว่าแค่ดราม่าตามโซเชียลมีเดียนะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนของการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผู้นำที่กำลังส่งผลกระทบโดยตรงไปถึงปากท้องของประชาชนตาดำๆในประเทศของเขาเอง เราจะมาค่อยๆ ไล่เรียงกันไปทีละประเด็นครับ ว่าการที่การเมืองนำการค้า การที่อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล มันกำลังสร้างแผลใหญ่ให้กับเศรษฐกิจกัมพูชามากแค่ไหน เริ่มกันที่แผลแรกที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการค้าชายแดน คุณผู้ชมครับ ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของเขาเลยนะ พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ สินค้าอุปโภคบริโภคจำนวนมหาศาลที่คนกัมพูชาใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากฝั่งไทยเรานี่แหละครับ เงินเคยสะพัดวันละไม่รู้กี่ล้านบาท มันคือระบบเศรษฐกิจที่เกื้อกูลกันมาตลอด แต่พอการเมืองเริ่มเข้ามาแทรกแซงท่าทีที่แข็งกร้าว การสร้างความตึงเครียดบริเวณชายแดน มันก็เหมือนกับที่เราเอามีดไปกรีดเส้นเลือดของตัวเองนั่นแหละครับ แล้วผลลัพธ์มันก็ออกมาอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ การค้าขายที่เคยคึกคัก มันก็ซบเซาลงทันทีทันใด พ่อค้าแม่ค้าฝั่งเขาเดือดร้อนกันไปตามๆกัน เพราะของจากไทยเข้าไปไม่ได้ หรือถ้าเข้าไปได้ ราคามันก็พุ่งสูงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยครับ แล้วใครล่ะครับที่ต้องรับภาระ ก็ไม่ใช่ใครอื่นเลย ก็คือประชาชนคนธรรมดาของเขานั่นแหละครับ ที่ต้องซื้อของกินของใช้ในราคาที่แพงขึ้น นี่คือราคาด่านแรกที่เขาต้องจ่าย จากการตัดสินใจทางการเมืองของผู้นำตัวเอง ทีนี้มาดูกันที่แผลที่ 2 ครับ แผลนี้เนี่ยลึกกว่าเดิมอีกครับ นั่นก็คือเรื่องของแรงงานกัมพูชาในประเทศไทยของเรานี่เอง หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่า เงินที่แรงงานกัมพูชาเป็นแสนๆคน ส่งกลับประเทศในแต่ละเดือนเนี่ย มันคือหนึ่งในท่อนน้ำเลี้ยงที่สำคัญที่สุด ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจระดับครัวเรือนของเขาเลยนะ เงินเหล่านี้ถูกส่งกลับไปสร้างบ้าน ส่งลูกเรียนหนังสือ เป็นค่าใช้จ่ายจุนเจือครอบครัว เรียกว่าเป็นเส้นเลือดที่ส่งตรงจากไทย ไปถึงหัวใจของเศรษฐกิจระดับรากหญ้าของเขาเลยก็ว่าได้ แต่พอเกิดความสัมพันธ์ที่มันไม่สู้ดีนัก มันก็เริ่มส่งผลกระทบต่อความรู้สึกและความมั่นคงของแรงงานเหล่านี้แล้วล่ะครับ ตัวเลขล่าสุดที่เราเห็นกันตามข่าว ก็มีแรงงานจำนวนไม่น้อยเลยที่ตัดสินใจเดินทางกลับประเทศไปก่อน ทีนี้คุณผู้ชมลองคิดภาพตามนะครับ เมื่อท่อนน้ำเลี้ยงเส้นนี้มันเริ่มถูกสั่นคลอน เงินที่เคยส่งกลับไปมันหายไปจากระบบ อะไรจะเกิดขึ้นล่ะครับ มันก็คือวิกฤตปากท้องในระดับครอบครัว ที่จะค่อยๆ ลุกลามบานปลายกลายเป็นปัญหาระดับประเทศได้ไม่ยากเลย มันน่าคิดนะครับว่า แรงงานของเขาเนี่ยมาสร้างรายได้มหาศาลบนแผ่นดินไทย แต่พอนโยบายของผู้นำตัวเองสร้างปัญหาขึ้นมา คนที่รับผลกระทบไปเต็มๆ กลับเป็นครอบครัวของพวกเขาเองที่รออยู่ที่บ้านนั่นแหละครับ มาถึงแผลที่ 3 ครับ แผลนี้อาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่มันเจ็บลึกแล้วก็รักษายากที่สุดเลย นั่นก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นจากนักลงทุนต่างชาติครับ คุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เศรษฐกิจของกัมพูชาเนี่ยพึ่งพาการลงทุนจากต่างชาติค่อนข้างสูงมาก โดยเฉพาะอุตสาหกรรมสิ่งทอหรือการ์เมนต์ที่รับจ้างผลิตเสื้อผ้าส่งออกไปขายที่ยุโรปแล้วก็อเมริกา ที่เคยเป็นพระเอก เป็นเหมือนเครื่องจักรผลิตเงินให้กับประเทศเขาเลย แต่ในโลกของการลงทุนเนี่ยสิ่งที่นักลงทุนกลัวที่สุด ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจนะครับ แต่คือความไม่แน่นอนทางการเมืองครับ การที่ผู้นำแสดงท่าทีแข็งกร้าวกับเพื่อนบ้าน สร้างความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น มันเป็นเหมือนการส่งสัญญาณเตือนไปยังนักลงทุนทั่วโลกว่า ที่นี่มันไม่ปลอดภัยนะ ที่นี่มันมีความเสี่ยงนะ เงินทุนก็เหมือนน้ำนั่นแหละครับ มันจะไหลไปในที่ที่มันนิ่งและปลอดภัยเสมอ พอคุณสร้างคลื่นลมขึ้นมาเอง ก็ไม่แปลกเลยที่น้ำมันมันจะไหลหนีไปหาที่ที่มันสงบกว่า ผลก็คือออเดอร์จากแบรนด์ใหญ่ๆ ก็เริ่มลดลง โรงงานบางแห่งก็ต้องปิดตัวลง คนก็ตกงานกันเป็นแถวๆ นี่คือ domino effect ที่เกิดจากความเชื่อมั่นที่มันพังทลายลงมานั่นเองครับ 3 แผลที่ผมเล่ามานี้เป็นแค่อาการเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ แต่มันกำลังนำไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นมาก นั่นก็คือคำถามที่หลายคนสงสัยกันว่า สถานะการคลังของกัมพูชาตอนนี้มันเป็นยังไงกันแน่ ที่ลือกันว่าเงินสำรองใกล้จะหมดแล้วเนี่ยมันจริงเท็จแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันต่อครับว่าภาวะเข้าตาจนที่ว่านี้มันคือเรื่องจริงหรือเปล่า
เอาละครับ เรามาคุยกันเรื่องที่มันลึกขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของเงินสำรองระหว่างประเทศของกัมพูชา หลายคนอาจจะถามว่า เอ๊ะ มันคืออะไรหรอ พูดให้เข้าใจง่าย ๆที่สุดเลยนะครับ เงินสำรองเนี่ย มันก็เหมือนกับเงินเก็บในตู้เซฟของประเทศนั่นแหละครับ มีเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ยามที่เศรษฐกิจมีปัญหา หรือเอาไว้สร้างความเชื่อมั่นให้กับค่าเงินของตัวเอง ทีนี้คำถามที่ว่า เงินสำรองของกัมพูชา ใกล้จะหมดแล้วจริงหรือเปล่า ถ้าจะตอบตามข้อมูลจริง ๆ ก็ต้องบอกว่า ยังไม่ถึงกับหมดเกลี้ยงแล้วครับ แต่มันกำลังลดลงในอัตราที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วทำไมมันถึงลดลงล่ะคำตอบก็ย้อนกลับไปที่แผล 3 แผลแรกที่เราคุยกันไปนั่นแหละครับ พอรายได้จากการค้าชายแดนมันหดหายไป เงินที่แรงงานเคยส่งกลับประเทศมันน้อยลง แล้วนักลงทุนต่างชาติก็ไม่กล้าเอาเงินเข้ามาลงทุนเพิ่ม มันก็เหมือนกับครอบครัวที่รายรับก็น้อยลง รายจ่ายก็เท่าเดิม หรืออาจจะมากขึ้นด้วยซ้ำ สุดท้ายก็ต้องทำยังไงครับ ก็ต้องทุบกระปุกเอาเงินเก็บออกมาใช้นั่นเอง สถานการณ์ของกัมพูชาก็เป็นแบบนั้นเลยครับ แต่มันมีจุดตายที่สำคัญกว่านั้นอีกครับคุณผู้ชม ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้สถานการณ์ของเขาน่าเป็นห่วงกว่าประเทศอื่น ๆ หลายเท่าเลย นั่นก็คือระบบเศรษฐกิจของกัมพูชาเนี่ย เขาพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐหรือ US ดอลลาร์เป็นหลักเลยครับ การทำแบบนี้มันมีข้อเสียร้ายแรงอย่างหนึ่งก็คือ ธนาคารกลางของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะพิมพ์เงินออกมาเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจในประเทศได้ เหมือนที่ประเทศอื่น ๆ เขาทำกัน พูดง่ายๆก็คือเขาไม่มีเครื่องมือทางการเงินที่จะมาช่วยพยุงสถานการณ์ได้มากนัก พอรายได้หลักจากต่างประเทศมันหายไป ทางเลือกของเขามันก็เลยเหลือน้อยมากๆ ก็คือต้องควักเงินสำรองในเซฟออกมาใช้อย่างเดียวเท่านั้น นี่แหละครับคือภาวะที่เรียกว่าหลังชนฝาของจริง ดังนั้นถ้าจะให้สรุปในส่วนนี้ก็คือ สถานการณ์ทางการคลังของเขามันไม่ได้วิกฤตถึงขั้นล้มละลายในวันสองวันนี้หรอกครับ แต่มันอยู่ในภาวะที่เปราะบางอย่างยิ่งยวด เปรียบเหมือนคนที่ป่วยเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว พอมาเจออุบัติเหตุซ้ำเข้าไปอีก อาการมันก็เลยทรุดหนักลงไปอย่างรวดเร็วนั่นเอง ทีนี้พอคนเราหลังชนฝาแล้ว ทางเลือกมันเหลือน้อยแล้ว ปกติจะทำยังไงต่อครับ ก็ต้องวิ่งหาที่พึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็กำลังนำเราไปสู่ส่วนต่อไปของเรื่องราว ที่ต้องบอกว่ามันเป็นสถานการณ์แบบหนีเสือปะจระเข้ของจริงเลยครับ เพราะที่พึ่งเดียวที่ดูเหมือนจะอ้าแขนรอรับกัมพูชาอยู่ตอนนี้ ก็คือมหาอำนาจอย่างประเทศจีนนั่นเองคุณผู้ชมต้องเข้าใจเกมการเมืองระหว่างประเทศก่อนนะครับว่าในโลกนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรฟรีครับ ทุกความช่วยเหลือมันมาพร้อมกับใบแจ้งหนี้เสมอ การที่กัมพูชาในตอนนี้กำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนัก แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะดีนักกับเพื่อนบ้านอย่างไทยเรา แล้วก็ชาติตะวันตกอีกด้วย มันก็ยิ่งผลักดันให้เขาต้องหันไปพึ่งพาจีนมากขึ้น มากขึ้นแบบที่ไม่มีทางเลือกอื่นเลย เราจะเห็นภาพได้ชัดเจนจากโครงการใหญ่ ๆ หลายโครงการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการที่โด่งดังอย่างคลองฟูนันเทโช ที่หลายคนวิเคราะห์กันว่ามันเป็นมากกว่าแค่คลองระบายน้ำแต่มันคือเส้นทางยุทธศาสตร์ที่จีนต้องการ หรือจะเป็นการเข้าไปพัฒนาเมืองท่าพระศรีหนุ จนกลายเป็นเมืองของคนจีนไปแล้ว รวมถึงฐานทัพเรือเรียม ที่มีข่าวออกมาตลอดว่าจีนเข้าไปมีบทบาทสำคัญอยู่เบื้องหลัง โครงการเหล่านี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนครับว่า ความช่วยเหลือจากจีนเนี่ยมันมาพร้อมกับการขยายอิทธิพลที่จีนสามารถเข้ามาอย่างรากลึกลงไปในกัมพูชาได้มากขึ้นเรื่อยๆ มันน่าสนใจมากเลยนะครับว่า การพยายามจะแสดงพละกำลังกับเพื่อนบ้านอย่างไทย สุดท้ายกลับผลักดันตัวเอง ต้องเข้าไปอยู่ใต้ร่มเงาของมหาอำนาจที่ใหญ่กว่า แล้วมีอำนาจต่อรองที่เหนือกว่าอย่างสิ้นเชิง มันเหมือนกับการเดินหมากที่ผิดพลาด ที่ทำให้ตัวเองต้องตกอยู่ในสถานะที่ยากลำบากยิ่งกว่าเดิมเสียอีกครับ และทั้งหมดนี้แหละครับคือบทพิสูจน์ฝีไม้ครั้งสำคัญที่สุดของผู้นำรุ่นใหม่อย่างฮุนมาเนตเลยก็ว่าได้ เขาต้องรับมือกับมรดกปัญหาที่ซับซ้อน ต้องประคองเศรษฐกิจของประเทศที่กำลังบอบช้ำอย่างหนักไป พร้อมๆกับการบริหารความสัมพันธ์กับมหาอำนาจ ที่ทุกการตัดสินใจมันมีอนาคตของประเทศเป็นเดิมพัน สถานการณ์แบบนี้ แรงกดดันมหาศาลมันกำลังจับจ้องไปที่เขาอยู่ทุกฝีก้าวเลยครับ และทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้แหละครับ มันก็กำลังจะนำเราไปสู่บทสรุปสุดท้ายแล้วครับว่า จากเรื่องราวของเพื่อนบ้านเราเนี่ย มันให้บทเรียนอะไรกับคนไทยอย่างเราบ้าง และทำไมการเข้าใจเรื่องนี้มันถึงทำให้เรามองเห็นภาพรวมของประเทศเราได้ชัดเจนขึ้น เดี๋ยวเรามาสรุปปิดท้ายกันครับ ทั้งหมดนี้คือภาพจริงของประเทศที่ปล่อยให้การเมืองและความรู้สึกอยู่เหนือปากท้อง และผลประโยชน์ของประชาชนครับ มันคือบทเรียนราคาแพงที่เกิดขึ้นข้างบ้านเรานี่เอง ซึ่งเรื่องนี้มันสอนอะไรเราหลายอย่างมากเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ มันทำให้เราย้อนกลับมามองประเทศไทยของเราครับ แล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าทำไมเราถึงยังยืนอยู่ได้อย่างมั่นคงกว่า ท่ามกลางความผันผวนของโลก นั่นก็เพราะว่าโครงสร้างเศรษฐกิจของเรามันมีความหลากหลายมากกว่า เราไม่ได้พึ่งพาแค่อุตสาหกรรมเดียว หรือพึ่งพารายได้จากประเทศใดประเทศหนึ่งมากจนเกินไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือ การทูตที่สุขุมของเราครับ คุณผู้ชมลองสังเกตดูสิครับ นโยบายต่างประเทศของไทยเราตลอดมาเนี่ย เราจะพยายามสร้างความสมดุลอยู่เสมอ เราเป็นมิตรกับทุกฝ่าย ไม่เลือกข้างแบบสุดโต่ง ไม่สร้างความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น การทำแบบนี้แหละครับที่ทำให้เรามีพื้นที่ มีทางเลือก แล้วก็มีอำนาจในการต่อรองมากกว่าเสมอ มันอาจจะดูไม่หวือหวา ไม่ได้แสดงท่าทีแข็งกร้าวเหมือนใครเขา แต่วิธีการแบบนี้แหละครับ ที่มันสร้างเสถียรภาพให้กับประเทศในระยะยาวได้อย่างแท้จริง เรื่องนี้สอนให้เรารู้เลยครับว่า ในเวทีโลกเนี่ยเสียงที่ดังที่สุด ไม่ใช่เสียงที่แข็งกร้าวที่สุดหรอกครับ แต่คือเสียงของประเทศที่มีเศรษฐกิจมั่นคง และนโยบายที่ชาญฉลาดต่างหาก การที่เราเข้าใจเกมการเมืองระหว่างประเทศ เข้าใจจุดอ่อนจุดแข็งของเพื่อนบ้าน มันไม่ใช่การไปซ้ำเติมเขานะครับ แต่มันทำให้เราเข้าใจตำแหน่งแห่งที่ของตัวเองได้ดีขึ้นทำให้เราเห็นคุณค่าของความมั่นคงและเสถียรภาพที่เรามีอยู่ และทำให้เรารู้ว่าเราควรจะรักษาจุดแข็งของเราเอาไว้ได้ดีที่สุดอย่างไรนั่นเองครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่คุณผู้ฟังจะได้รับจากช่องสรุปสั้นของเรา คือการมองข่าวให้ทะลุปรุโปร่ง แล้วก็ย้อนกลับมาเป็นบทเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองและเข้าใจโลกรอบตัวเราได้ดีขึ้นนั่นเองครับ และนี่ก็คือเกมที่ประเทศไทยเล่นมาตลอด และต้องรักษาเอาไว้ให้ดีที่สุดครับ